ทองขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ
ทองขึ้นใช่ไหมอ่ะยังไงนะทองขึ้น
ใช่ค่ะทองขึ้นค่ะ
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมาอยู่นี้หมดแล้ว
เราอยู่ อยู่บนตัวใหม่หมดแล้ว
เอาละค่ะ
โอเคนะทุกคน
ทองไหนคะทองไหน
รวยมากวันนี้ดูรวย
ยังไม่ได้รับใช่ไหม
ไป ดาวิกา
เราเข้าเรื่องเราก่อนเลยเนาะ
เอาเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลย
มาเทลุกอะไรเนี้ย
ลูกสาวร้านทองค่ะ
แรงมาก
ที่
อันนี้เป็นเหตุผลที่ทอง
วัน
สวยและรวยมาก
เออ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 หนูน่าจะรวยสุดตอนนี้นะคะเอาทอง อย่าอย่าซูมใกล้นะจะรู้ว่าเป็นลูกปัด
อันนี้ทองแท้หรือเปล่า
ฮะ
ทองแท้หรือเปล่า
อย่าซูมนะคะ
อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ทองขึ้นราคา
ใช่มาอยู่ที่หนูหมดแล้ว ชงเก่งมากเลย
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์มันยังไงคะเนี่ยวันนี้แบบเรารู้สึกว่าจะแปลกแหวกแนวกว่าชาวบ้านเลยนะ
พี่เขาส่งมามีสามสีมีทองแดงดำ
เออ
ก็ต้องทองปะ
หนูก็รู้สึกว่าหนูอะไม่ค่อยได้ใส่สีทอง ก็เลยแบบเออลองหาชุดที่เป็นสีทองดูอะไรเงี้ยแต่ทุกคนใส่ดำหมดเลยทำไมไม่โทรมาบอกกันเลย
อ่า
วันนี้ทั้งงานใส่ดำหมดเลยแบบอ้าวแล้วแดงกับแดงกับทองหายไปไหน
เออ
แล้วเราเราก็เลยเหมือนเหมือน finale เลยนะเมื่อกี้
หนูใส่สีมาคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าแอบเห็นว่ามีคนอ่านแบบทองทองเดินมาละ
เออมีเพื่อนแล้ว
แต่ก็ไม่เท่าเราจ้ะ
เพื่อนแล้ว
น้องเขาสีทอง
แต่เราทั้งตัวไง
หนูไม่รู้หนูจะเต็มให้ข่าวสดค่ะ
เออ
โอเคเจ้าของงานเขาดีใจแล้วตอนนี้เออ
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ แล้วก็ขอพูดถึงประเด็นหน่อยเนาะเรื่องซาแซงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อย่าได้ค่ะ
คือมันเป็นยังไงเหตุการณ์ตอนนั้นเห็นพี่พี่เต๋อบอกว่ามันประชิดประชิดถึงหน้าบ้านเลย
คือใหม่ ใช่ค่ะ คือใหม่เจออ่าแบบเนี้ยเยอะ แต่ไม่เคยเจอประชิดถึงแบบขับตามจากเราออกจากบ้านแล้วก็ขับตามจากบ้านไปสถานที่ต่างๆ คือไปแม้กระทั่งสถานที่ถ่ายทำที่มันเป็นแบบ คือบริเวณนั้นเป็นทหารอ่าเป็นโซนของทหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่จะเข้ามาได้ด้วยแต่เขาเข้ามาพยายามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ให้ location ทีม location จัดการอะไรเงี้ย ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควร ควรจะมีระยะห่างให้กับศิลปินที่คุณชื่นชม ชื่นชอบ ไม่รู้ว่าคุณชอบในลักษณะแบบไหน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ใหม่ก็คือคนศิลปินก็คือคนที่ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกัน ดังนั้น ถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วทำให้ศิลปินที่รักรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ อันเนี้ยนอกจากจะสร้างความ ไม่ได้สร้างความดีใจให้กับเราเลย ยังสร้างความหวั่นกลัว เราก็เราเป็นโรคแพนิคอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็มากลัวอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วชีวิตเหมือนทุกวันนี้ข่าวก็น่ากลัวขึ้นทุกวันเนาะคนนั่งเฉยๆก็โดนยิงหรืออะไรอย่างเงี้ยใหม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากอะค่ะแล้วเราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้กับใครก็แล้วแต่อะค่ะ
รอบนี้มันหนักมันหนักกว่าเดิมบ้างไหม
มันหนักค่ะ เพราะว่ามันมาหน้าบ้าน
เออ
เรารู้สึกว่ามันไม่ควรเลยค่ะ ไม่ควรจริง ๆ ก็อยากจะให้แบบ คือตอนนี้เรามีบัตรประชาชนของคุณ แล้วก็มีทุกๆอย่าง ดังนั้นแบบ หยุดหยุดทำพฤติกรรมนี้เถอะค่ะ เพราะว่า พื้นที่ใครใครก็เป็นห่วงเนาะถ้าใหม่ไปขับตามคุณที่บ้านบ้าง คุณก็คงจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือใหม่ไปจอดรถหน้าบ้านคุณแล้วเปิดไฟทิ้งเอาไว้หรืออะไร คุณอาจจะหรือลองคิดใจเขาใจเราอะว่าคุณชอบไหมอะใช่ไหม
เป็นรอบนี้ที่จับ เอ้ย ไม่ใช่ที่จับสิคือจับไหม
จับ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 ได้ไหม
หรือว่าแจ้ง
ยังจับไม่ได้อะยังจับไม่ได้เนื่องจากแจ้งตำรวจมาแล้ว
ลงบันทึกไว้
แล้วก็เหมือนรู้ตัวทันหนีไปก่อน ใช่ก็อย่างอย่างที่บอกถ้าเปลี่ยนกันนะเป็น เป็นเราให้ผู้ชายสักคนหนึ่งไปอยู่หน้าบ้านคุณน่ะ คุณก็คงไม่ชอบ มัน
เขาก็เป็นคนไทย
คนไทยค่ะ คนไทย คนไทยมีบัตรประชาชนไทย
พี่เต๋อพี่เต๋อบอกว่าเห็นหน้าแล้ว มันมีจังหวะที่เราเห็นหน้า
เรามีบัตรประชาชน
มีบัตร
เรามีบัตรประชาชนเขา
แต่ว่าเห็นหน้าจริงๆแล้วเพราะมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เห็นหน้าคือเรื่องเรื่องรถ
เขาเขาเขาเคยเขาเคยประชิดตัวใหม่ครั้งหนึ่งเคยเข้ามาหาใหม่แล้วก็เอ่อพูดอะไรก็ไม่รู้ที่ใหม่แบบเหมือนเขาถามว่าแบบรู้จักคนนี้ไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วใหม่ก็บอกไม่รู้จักแล้วเขาก็สวนกลับมาว่า ไม่รู้จักแน่หรออะไรเงี้ยค่ะแล้วใหม่ก็เลยถามกลับไปว่า อันนี้อยู่แผนกไหนของกองถ่ายคะ
เข้าไปในกองถ่าย
ใช่เข้ามาในกองถ่ายครั้งแรกอะค่ะแล้วใหม่ก็ถามว่าเนี่ยมามามาเป็นส่วนไหนของแผนกของกองถ่ายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินหนีไปประมาณนั้นนะคะมันมันแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วใหม่ก็ไปตามทีมงานให้มาเช็คค่ะ
จำหน้าไหมใหม่
เออเคยเห็นมาตามอีเวนต์ด้วยค่ะแฟนคลับทุกคนก็เห็นค่ะ
ก็คืออันนี้มันมันมันทำให้เรารู้โอ้ย
ใจเย็นๆ
อ๋อ
ไม่มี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 
ใจเย็น
มีไหมมีไหมตรงนี้
อันนี้สแกนได้อันนี้สแกนได้
แต่หลังจากวันหลังจากวันนั้นคือยังยังได้เห็นเขาอยู่ไหมอะ
ไม่เห็นค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่เข้าบ้านนะคะก็จะวนทุกซอยแบบเข้าทุกซอยเพื่อจะดูว่าเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อช่วงนี้ก็จะมีชายฉกรรจ์นิดนึงมาอยู่ใกล้ๆตัวใหม่อะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่พี่เต๋ออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมาดูก็คือก็ต้องหาบอดี้การ์ดหาคนหาอะไรที่มาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเราก็ไม่ยอมให้ใครมาทำอย่างนี้เพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาแบบใช้ชีวิตแล้วหวาดกลัวค่ะ
บอดี้การ์ด
มันกลายเป็นว่าตอนนี้เราหวาดระแวง panic
ก็ panic นะคะหนูหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราไม่รู้จริงๆอ่ะเราอยู่บ้านของเราเราออกมาทำงานแล้วมีรถขับตามไปทุกที่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอะไรเงี้ยถ้าชื่นชอบขอบคุณจริงๆแต่ว่ามาในรูปแบบที่ friendly แล้ว nice และเคารพศิลปินดีกว่าค่ะแต่ขอบคุณถ้าชื่นชอบขอบคุณจริงๆค่ะแต่ว่าถ้ามาโดยแบบคิดว่าอดีตเคยเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยขอให้ครอบครัวดูแลเนาะแต่ถ้ามาแล้วแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยขอให้มี boundary มีขอบเขตค่ะ
ขอให้มีพื้นที่ระหว่างกัน
ใช่ อันนี้ไม่ใช่หมายถึงเดียวแหละมันมันควรที่จะเป็นแบบของทุกคนอยู่แล้วที่จะรับรู้อะค่ะ
ไม่เคยเห็นข่าวที่แบบแฟนๆแบบแฟนคลับหรือคนที่ชื่นชอบเกรซที่ศิลปินมากๆเคยคิดไหมว่ามันจะมาเกิดขึ้นกับเรา
เคยเคยเคยค่ะ ไม่เจอตลอดอยู่แล้วแต่ไม่เคยเจอมาบ้านแค่นั้นเองค่ะ
เออ
แล้วพี่ใหม่มีแบบเตือนหนักๆมาเตือนถ้าโดน
มี มีเจอหนักๆโอ้ สมัยก่อนมีถึงขั้นแบบ มากรีดร้องต้องจับเอาคนจับล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตำรวจมาล็อกตัวอย่างเงี้ยมีค่ะมีมีเหมือนกัน ถ้าจะจะจะให้ใหม่เล่าอ่ะ เรานั่งเล่ากันไหมนั่งนั่ง
เพราะมันเยอะ
เพราะมันเยอะ
เออเออ
มันเยอะมาก
มันเยอะมันเยอะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเจอมาตลอด แต่แค่อันนี้
ค่ะค่ะ
รอบนี้คือหนัก
คือเลเวล
ใหม่เจอมาตลอดแต่รอบนี้แค่โอ้มันเกินไปอ่ะมันมาที่บ้านแค่นั้นค่ะฝากบอกด้วยว่าหยุดทำพฤติกรรมแบบนี้เถอะค่ะเพราะว่า ก็มีข้อมูลหมดค่ะ
พี่เต๋อพี่เต๋อว่าไงบ้างพอเจอเรื่องหนัก
พี่เต๋อว่ายังไง เขายิ่งห่วงเรามากกว่า
พี่เต๋อก็ก็ ล่าสุดพี่เต๋อเป็นคนจับได้ว่าเขามาจอดที่บ้าน
อ่า
เขาทำยังไงบ้าง
เพราะลุงเขาก็ตาดีนะ
โอ้
คุณลุงใช่ลุงเขาบอกว่า
คุณลุงเขาเลิศ
ใช่
สังเกตรถอะไร
ใช่ค่ะเพราะเรามีทะเบียนมีทุกอย่างคนรถหนูรู้แต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนรถมา วันก่อนมีรถแบบแปลกๆมาเราก็เราก็ขับไปจอดขนาบข้างแล้วก็ไปแบบ
โห
อย่างเงี้ยใช่ใช่
ซึ่งพี่เต๋อทำดีนะ
พี่เต๋อทำดีทำได้ทำดีทำดี ทำได้ทำได้อะ
หรือว่าต้องให้ฝึกลุงแบบว่า ให้มี skill ต่อสู้
บอกบอกลุงว่าลุงอย่าไปเจรจาเยอะ
เออ
อาจจะโดนได้ลุงลุงต้อง เคยลุงต้องเข้าก่อน
เออ
เข้าก่อนเลยเออใช่
เนาะ
ค่ะก็ ค่ะก็อยากจะบอกทุกคนว่า เคารพซึ่งกันและกันดีที่สุดค่ะแล้วก็แบบ เอ่อทำให้ศิลปินที่คุณรักอ่ะรู้สึกปลอดภัยอันนี้ดีอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นมากเลยก็ขอฝากเอาไว้ค่ะ
เลิก
หลังจากมันเป็นข่าวไปแล้วเขาไม่ ยังเห็นไหม
ยังยังเบาลงไหมแบบ
พฤติกรรมหรือว่า
ไม่เห็นแล้วนะคะวันนี้ก็ยังไม่เห็น
เธออย่าตาแข็งสิ
อย่าเห็นเลยลูกมันน่ากลัว
หนูกลัวเหมือนกัน
ขวามือใช่ไหมขวามือใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ขวามือไม่เท่าไหร่แต่ซ้ายมือขวามือไม่แต่ซ้ายมือมองไม่เห็น
คนนี้น่ารักไป
ซ้ายมือมองไม่เห็นนะ
ไม่น่านะคะคนนี้ ไม่น่ามายืนตรงนี้เลย
ไม่ไม่บอกว่าถ้าเจอสองคนนี้อย่าเจอกลางคืนนะคะ
ไป
มันได้ยินไงพวกนั้นน่ะโอเคนะ โอเคค่ะ
ขอให้ปลอดภัยไหม
มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตค่ะ
อ่ะสแกนอีกทีที่มีไหม
มีอะไรเดี๋ยวอัปเดต
สแกนดีๆให้บัตร
ถ้า ถ้า
แฟนคลับพี่อยู่ตรงนี้นะ
เออเข้าใจจ้ะใจเย็นๆนะ
บอกว่าถ้าถ้าเจอเจอที่งานนี้
เอาไม่ไม่กล้องพี่กล้องพี่